มีอะไรมาอวด สวัสดีจ้า มีอะไรมาอวด ผ้ายันต์ ผ้ายันต์ อันนี้พับ ติดรถได้ หลวงพ่อหนุมานตำหนักปู่ดำ หลวงพ่อเอามาให้เมื่อกี้นี่เอง ผ้ายันต์วัดหนองเอื้อง ผ้ายันต์หลวงพ่อหนุมาน ใครอยากได้ก็มาได้นะ หลวงพ่อเอามาให้กับมือเลย หลานชาย หลานชายวิ่งไปเอาเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าหลวงพ่อมา แล้วก็ผ้า แล้วก็ผ้าอีกหนึ่งผืน เห็นนะ ผ้า อันนี้มาจากอินเดีย อันนี้มาจากอินเดีย ผ้าอีกหนึ่งผืน จะแกะขี่ยังไงแต่มือเดียว ผ้าอีกหนึ่งผืน ของขวัญปีใหม่หลวงพ่อ หลวงพ่อวัดหนองเอื้อง มาฝากให้ พ่อก็ไปอินเดีย ลายสวย ลายสวย ขี่ไม่ได้ ขี่ไม่ได้ มีมือเดียว ขี่ไม่ได้ มีมือเดียว ลายสวย ลายสวย หลวงพ่อ ริ้ว เป็นริ้ว จะเป็นริ้ว ผืนก็จะยาวประมาณนี้ ยาวประมาณนี้ อันนี้สองทบ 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 สวยงาม สวยงาม แม่ยายจะไปไหนนะ พันคอ <laughs> แม่ยายจะพันคอนะ สีทอง สีชมพู สีทองสวย สวย อันนี้ของแม่ยาย ของแม่ยาย ทีนี้ก็แค่นี้จ้า เอาผ้ามาให้ชมว่าสวย ผ้ามาจากอินเดีย หลวงพ่อแกไปอินเดียมา ทีนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ้า สวัสดีจ้า